ครับ อันนี้มาดูการทดลองนะฮะ การทดลอง จากวงจร นะครับจากวงจรนะ เห็นไหมครับจากวงจรนะฮะ เอ่อ ขอแนะนำอุปกรณ์ตามวงจรกันนะครับ มีแหล่งจ่ายใช่ไหมฮะมีแหล่งจ่ายนะฮะจากแหล่งจ่าย จะต่อ จะต่อแอมมิเตอร์ใช่ไหมครับต่อแอมมิเตอร์แต่แล้วก็ข้างหนึ่งก็มาเข้าที่ตัวต้านทาน นะครับ ออกจากตัวต้านทานนะออกจากตัวต้านทานนี้ก็จะมาเข้าแหล่งจ่ายที่ขั้วลบ นะครับก็วงจรนะฮะ แรงดันที่จะใช้ทดลองในวันนี้คือสิบโวลต์นะครับ อันนี้คือมิเตอร์ที่เราวัดแรงดันนะฮะสิบโวลต์เห็นไหมครับ สิบโวลต์นะฮะกระแส เท่าไหร่ฮะ กระแสเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมตั้งที่สามร้อยมิลลิแอมป์ นะสามร้อยมิลลิแอมป์สามร้อย สองร้อย ร้อยตรงนี้ประมาณ เท่าไหร่ครับ หกสิบ ห้าสิบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะขีดดำหกสิบ นะหกสิบมิลลิแอมป์นะครับ นะเป็นไปตามสูตรของโอห์มนะฮะ อ่ะอันนี้ผมมีตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง นะครับผมมีตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งนะฮะผมจะต่อเข้าไปในวงจรนะครับ ลักษณะการต่อก็คือตามวงจร นะครับ ให้สังเกตดูมิเตอร์ทั้งสองนะครับ เป็นไงฮะ แรงดันคงที่ใช่ไหมฮะสิบโวลต์คงที่ใช่ไหมครับแต่ กระแสเป็นไง เพิ่มขึ้น ทำไมฮะผมต่อตัวต้านทานเข้าไป ทำไมกระแสถึงเพิ่มขึ้น ทราบไหม ไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะฮะการต่อแบบนี้ การต่อแบบนี้ดูจากวงจรจากของจริงนะฮะเป็นการต่อแบบใดครับ ขนาน การต่อขนานใช่ไหม การต่อขนานคือการต่อแบบไหนฮะ ให้คำจัดความได้ไหม อ่าครับเดี๋ยวมาเรียนละเอียดกันแล้วก็ทำไมเมื่อเราต่อตัวต้านทานแบบขนานแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้าถึงเพิ่มขึ้น นะลองถอดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ ถ้าผมถอดตัวต้านทานตัวที่ต่อเข้าไปใหม่เนี่ยออก กระแสน้อยลงพอเพิ่มตัวต้านทานเข้าไป เพิ่มค่าต้านทานไปกระแสเพิ่มขึ้นตาม นะฮะเดี๋ยวเรามาเรียนรายละเอียดกันว่า มันเป็นเพราะอะไรกระแสถึงเพิ่มขึ้น นะครับ